พาพี่สาวไปขึ้นภูเขานะคะนู่นอยู่บนสูงสูงสูงนู่นจะพาพี่สาวขึ้นไปภูเขาโน่นไปไปดูด้วยกันนะว่ามาสูงแค่ไหนมาถึงแล้วค่ะ ไป ตอนนี้ก็ลงจากรถ ไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็เดินไปเดินไปขึ้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ นี่ตอนนี้ก็เดินแล้วนะ เดินไปเที่ยวกันเฮ้ยไม่ต้องมาจับอ่ะ ต้องมาจับ จับทำไมหนึ่ง ตื่นเต้น โอ้เงง
ไม่เห็นต้นไม้
พี่สาวพี่สาวตื่นเต้น พาพี่สาวมาที่นี่สองรอบแล้วนะ เออสามรอบ แต่ว่าไม่เคยพาพี่สาวขึ้นภูเขานะ ไม่เคยพาพี่สาวขึ้นภูเขานะ โอ้เชอะ โอ้ ไม่มีคนเลย เพราะว่าตอนนี้เขาไม่เที่ยวกันมันหนาว แล้วก็ไป
ดีใจเลย
พรุ่งนี้พี่สาวก็กลับไทยแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้วนะคะพี่สาว ตอนนี้อยู่กับแค่สามสี่คน
นอนได้เลยนะคะนี่ตีลังกาได้เลย
และคนนี้ก็มีความสุขจังเลยอ่ะ ฮะ ทำไมเธอมีความสุขจังเลย น้ำแข็งน้ำแข็ง ไปไป ตอนนี้เราอยู่ภูเขา ภูเขาที่สูง แล้วก็โอ้จะแกไอ้น่าอีกออฟโซโน ไอ้น่าเอานี่คชิวาน่ะ ไอ้อาชัวอาชูเสืออาเดสละไงเขามาดาเลย น่ะ อืมมาจ้ะ ฮะ เหรอ เดี๋ยวก่อน ก็ ถ้าเลยเวลาก็คือกลับพรุ่งนี้นะคะต้องรีบไปรีบมานะ กูกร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 ู เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะก็เลยต้องเดินอีก เดินสามร้อยมิเตอร์ใช่ไหมประมาณกี่โลเนี่ยยังไม่รู้เลยเขาเปิดเพลงซับเพราะเลยนะคะ เปิดเพลงเพราะมากยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะตอนนี้ใกล้จะถึงละอีก อีกสองวิ สองวิจะถึง เรามาถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะคะก็คือที่นี่นะคะนี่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 เราจะขึ้นไปข้างบนนี้โอ้ยกลัวหนาวไงก็เอาผ้าห่มมาเอาเสื้อกันหนาวมา ที่แท้คือร้อนมากเดินก็ร้อนจะตายอยู่ละ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินนี่ สอพ่อลูกจะตายแล้วนะคะมันเหนื่อย ฮะ เออถ้าให้สอบ นี่ มาถึงแล้วนะ มาถึงแล้ว โอ้ เขชนะ มาถึงแล้ว โอ้ยเหนื่อยมาก
เหนื่อยสุดๆ